สวัสดีครับ ผมนัทซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ CBR 650F ตัวโฉม LED นะครับ ปี 2017 มาดูกันว่าคันนี้สวยขนาดไหน ของแต่งคร่าวๆนะครับก็จะมีชิวหน้านะครับ ชิวหน้าแต่งเนาะ มีจุดกระจก มีครอบโช้คนะครับ ครอบโช้คบน ไม่ข้างล่างไม่ใส่ครับใส่แต่ข้างบน มีท่อแต่งนะครับ โอเค โดยรวมสวยครับผม
ถ้าผมขึ้นไปดู
แล้วแต่คันครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ถ่ายคลิปอยู่ โอเคครับ มา ฟังเสียงกันกุญแจมาหรือเปล่าเนี่ย โอเค อันนี้มันน้ำยาเคลือบปะเนี่ย <laughs> ไม่15,000ครับ ฟัง โอเคครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ดาว 30,000ครับผมผ่อน 4,400 บาท40 เอ้ย 60 งวด นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ